คนที่ on อยู่ตอนนี้เนี่ยใช้โปรไฟล์ปู่บอม UR ทุกคนเพราะงั้นต้องทำการนำน้องชายเขาเนี่ยมาทดสอบลูกกิลในเดือนนี้นะทุกคน เดือนนี้ที่ว่าเนี่ยเป็นเดือนของเดือนมีนานะทุกคนว่าตอนเดือนมีนาเนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบลูกกิลเลยเนาะมา เอานะตัวละครที่เหมาะสมกับการที่จะเซ็ทหย่อเขาเนี่ยนั่นก็คือนี่เลยไงซิลแฟงร่าง2นะทุกคน5ดาวม่วงด้วยไงทุกคนส่วนการ์ดเนี่ยก็วุฒ3ดาวเหมือนเดิมฮะของซูริวเหมือนเดิมอันนี้ก็ซูริวเหมือนกันฮะโจมตี900,000ทุกคนเกือบ1ล้านแล้วไงอีกนิดเดียวอะแต่ว่าถ้าผมจะทำให้1ล้านเนี่ยมันต้องใช้เพชรเยอะไงทุกคนผมคิดว่าไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะเพราะงั้นทำการไปท้าสู้ลูกกิลดีกว่านะทดสอบลูกกิลนั่นแหละ เอาล่ะไหนขอดูหน่อยซิว่าเขายัง on อยู่หรือเปล่าโอเค on อยู่ฮะคนแรกคือโซเบล คนนี้คือโซเบลนะทุกคนโอเคมาทำการท้าสู้เลยแล้วกันฮะมาแล้วผมได้เปิดก่อนนะทุกคนมาก็ขอฝังสีเงาใส่โบลอสร่าง2เลยแล้วกัน ฝังสีเงาใส่ไปเลยไง3,800,000 damage ทุกคนแล้วก็ขึ้นจีบขยี้ต่อจากทัพกีสร้างปุ๊บปุ๊บบ้านเท่าไหร่48 ล้าน damage ทุกคนแล้วก็ พายุก็นำโหมขึ้นไป นี่ไง6,500,000 damage ทุกคนแล้วก็ไล่ต่ออย่างทีเนาะแล้วก็ ไม่เท่เดินไปอย่างทีฮะทุกคน แล้วก็ปั่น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 แล้วก็1,000 องศาไปเลยไง600,000 damage นะปลา1ปลา2เหมือนเดิม มาสาน้ำปลาหินนี่แหละพลังแท้จริง นี่ไง300,000 damage ทุกคนก็ไม่ได้แย่นะแล้วก็จีบบอกที่เหมือนเดิมฮะ โอเค5 ล้าน damage เนาะ เยซาก้าเขาต่อยสวนคืนมาทุกคน500,000 damage แล้วก็ ไม่เทนึงเขาสุดยอดมาปึ้ง2,400,000 damage ทุกคน เป็นแล้วต่อยมาหนึ่งทีนะต้องเก็บซุยเรือก่อนละมาไม่ไหวละมาหมัดสารน้ำลายหิน หมัดวาลีกระแทกฟัง ก็ปุบอมซ้ำต่อนะทุกคน9 ล้าน damage นะแล้วก็ขึ้นจีบขอยี่ เบิ้งหนึ่งทีนะทุกคน35 ล้าน damage แล้วก็พายุผงกระนำ ต่ออย่างทีฮะเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นจีบขอยี่ต่อฮะปึ๊ดบีบอัพเลยไง24 ล้าน damage นะรอบนี้ผมขอแค่ซูริวเขาล้มอ่ะแต่ไม่น่าล้มง่ายๆนะเนี่ย <laughs> ดูหลอดเลือดซูริวเขาดิถ้าเขามีแบบตายเกิดนี่แย่เลยเนี่ย แล้วซูริวเขามันก็มาแล้วไงจะปิดฉากเลยไหมเนี่ยโอ้โหต่อยมาฮะ48 ล้าน damage ต่อยมา100 ล้าน โอ้100 ล้านโอ้ my god สองคือไป นี่ไงซ้อนไปโบลตาย หมัดเอาจริงไปเลยไง ซูริวโคตรโหดเลือดหลอดเลือดเป็นวาเลยแทนฮอปตายเลย แล้วก็ไม่ทีเนี่ยมา ไม่ไหวว่ะทุกคน <laughs> แพ้คนที่มีซูริว ซูริวผมก็มีนะ ซูริวผมก็มีแต่ว่าแทบไม่ได้ใช้เลยไงว่าผมเอาของซูริวมาให้ตัวละครที่จะมาทดสอบลูกกิวไงมันก็นั่นแหละนะเรียบร้อยฮะแพ้ฮะรอบแรกและประเด็นคือคนที่2เนี่ยมีปู่บอม UR นะทุกคนดูดิเนี่ยเลยไง4 ดาวด้วยนะเนี่ยอ๋องั้นก็ดีเลยเนี่ยเพราะว่าเราจะทำการนำซิลเวอร์แฟงน้องชายเขามาสู้ไงมาลุยเลยกันฮะคุณโทรามุโระ มาทุกคนได้ทำการเปิดก่อนนะ <laughs> มีการโล่ด้วยเนี่ยก็ขอโจมตีใส่นี่เลยแล้วกัน อย่ามาบ้าเศร้าขี่ทางเกมหมดอะ เบอร์125 ล้านโอ้โหบวมตายเรียบร้อย บ้าน่ะยังมีไม้ยาท้ออยู่ฮะโอเคสวยสวย ก็ไม่เทหนึ่งไปหนึ่งทีโอเคสวยอยู่แล้วก็ปั่นพันองศาไปปึ้มก็ปาดหนึ่งปาดสอง แล้วก็หมัดสาน้ำลายหินต่ออึดนั่นแหละสวยสวย อย่างน้อยปู่บอมตายแล้วก็ยังมีการโล่ไปกระสอบทรายได้อยู่ สมัยซางตายเรียบร้อยฮะทุกคนแล้วก็หมัดสาน้ำลายหินปีฉาเลยไหม เรียบร้อยทุกคนคนที่สามนั่นคือคุณซูบารุคุงฮะทุกคนมาผมจะเล็งโปรไฟล์ปู่บอมมาทุกคนผมบอกเลยว่าต้องเป็นเหยื่อสักครั้งแหละวันนี้ก็มีปู่บอมด้วยไงประเด็น เดี๋ยวขอทำการไป เอานี่ออกก่อนเอาซากิซังออกก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยนี่นายมาจากไหนกันเนี่ยโหออนเต็มเลยนี่ซอจินฮู <laughs> หวังว่าเราจัดการคนนี้แล้วนายจะยังอยู่นะเพื่อนมาผมทำการเปิดก่อนเหมือนเดิมนะทุกคนขอใช้คอของปู่บอมเหมือนเดิมนะแน่นอนอยู่แล้วแหละ ฝังสิงเอาใส่ปู่บอมเลยไงไม่จะถอนหนึ่งทีทุกคน <laughs> รู้สินะมาสายน้ำลายหินไปเลย พี่ชายรับไปซะ มาสาดน้ำลายหินก็มาเร็วที่ไซโคนต่อฮะไม่ยากพวกที่ไม่ยอท้อนี่ก็ สบายนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะฉันหมีนี่เหรอ ลมกดมัดเหล็กวายุไซโคน เรียบร้อยฮะกาโร่โดนพี่ชายเล่นงานแล้วนะก็ต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยตายหมดเลยฮะทุกคนอ้าวนะมีคนที่ออนเพิ่มมา3คนสินะมาที่คนแรกคนคุณซองจินฮูใน Solo Leveling ฮะทุกคนมาเลยแล้วกันเนาะ มาเลยมาคุณซองจินฮูพอพี่รับไปหรือยังล่ะผมมีขอบทเลยเนี่ยตีสายราชาหน้าฟ้าก่อนละกันบัฟโจมตีเหรอนี่ไงฮะเรียบร้อยตายหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็โคเซโฮโฮมาขอแผ่นเลือดเย็น นี่สวยเนี่ยขอแผ่นเลือดเย็นด้วยเนี่ยงั้นก็ลาก่อนเลยนะหมัดสารน้ำลายหินไป แต่ยังมีว่ายาท้อหนึ่งตัวทุกคน มึงหนึ่งทีโอเคสวยงามฮะ6,900,000 damage เนาะเอ้า ระเบิดตายเรียบร้อยแล้วคนเอานะอีก2คนนี้นะเราก็ต้องทุ่มสุดชีวิตในการเอาชนะเขาให้ได้งั้นต้องทำการเปลี่ยนทีมกัน เอาคอนี้มาปุ๊บฮาซากิซังมาอยู่แล้วแหละชัวร์ 100% เอาอย่าเอาปูบอลมาเล่นอ่ะเอามาหน่อยแล้วกัน <laughs> มาฮะทุกคนยังไม่ได้ใส่ของเลยหรอกแต่มายืนเฉยๆแหละ เพราะผมมีฮาคิสังเกตฮะมองเห็นอนาคตได้นะมาฮะทุกคนลุยอิซูคาริวแล้วประเด็นคือผมเปิดกล่องไงทุกคนโอ้โหดูดิเขาเปิดตามมาเต็มเลยเนี่ยโอเคมาก็ ตีใส่ใครดีนะ <laughs> มันจะ อะตอมิกแล้วกัน ชกชิงชกชิงหนึ่งทีเรียบร้อยติดโล่ไปซะแล้วก็คืนจีบพอยี่ทำลายโล่ก่อนโอเคฮะรอบแรกผ่านไปเนาะโล่เขาเดี๋ยวรอฟื้นรอบสองก่อน โอเคฮะเขาก็มีการระเบิดโล่เรียบร้อยเนาะก็เอาไปจิ้งมาซาน้ำลายหินเข้ายอดไอ้เงี้ย5,600,000 damage นะคนแล้วก็ ซ้ำต่อด้วยพี่ชายชายสุดหล่อโอเค คือจีบยี่ซ้ำต่อ นี่ไง3ทีใน turn เดียว แล้วก็ขึ้นจิต4ทีแล้วเนี่ยโอเคสวยฮะในเมื่อนายเนี่ยเราไม่ต้องกังวลซูริวเขาแล้วสินะเพราะว่า เขาไม่ได้ใช้คอบูลอสไง ถ้าซูริวตายเมื่อไหร่แล้วก็เราชนะชัวร์ ขึ้นจีบเขายี่มาฮะทุกคนเฮ้ยผมลืมใส่แผ่นเรื่องเยมาโถ่เอ้ยขอตีมาฮะแล้วก็ขึ้นจีบยี่ซ้ำต่อมาเนาะอีอาซาก้าซ้ำต่อมาใส่ม้าเหล็กจู่โจมผมเอาละซูริวมาละมันรายการช่างไงทีนี้ปล่อยมา เอ้ยอึดใจไว้เพื่อนอึดใจไว้ ปล่อยมาหนึ่งที่ โอ้โห โอ้โห เหลือได้ชาคนเดียวเฮ้ยเขาต้องกี่สังยังอยู่ รอดไหมรอดไหมโอ้โห แย่แน่นอนเลยรอบนี้ ซูริวเขายังไม่ตายฮะหลอดเลือดเขามาแล้วไง โอ้ เพื่อนจีบยี่มาซ้ำต่อรอบที่2ฮะทุกคนตอมเมซิซึมมา โอ้โห แล้วก็เปิดบริฝันมาฮะแล้วนอนลงมานอนต่อเอานะรอบนี้เราต้องพลิกเกมให้ได้ คืนจีบขยี้ เบิ้งที่มีใครตายไหมไม่มีใครตายแล้วทุกคนรูนบิดผมยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ระเบิดมาฮะทุกคนโอเค แล้วก็ระเบิดมาต่อเนี่ยละคงปีฉาดแล้วมั้งเนี่ยซูริวต่อยมาแต่ยังมีมายาท้ออยู่ฮะทุกคน แต่สมากิซังผมไม่แหละ เรียบร้อย <laughs> แพ้ ว่าแล้วเชียวโถเอานะคนสุดท้ายนะคนคุณแป๊ะจะสายฟรีนะ มาแป๊ะจะสายฟรีสินะโอเคทีประมาณนี้เดี๋ยวผมทำการไปจัดทีมก่อน และประเด็นคือเขามีโอกาสเปิดก่อนนะทุกคนเขามีโอกาสเปิดก่อนอยู่นะไหนดูสิ เอ้ยเราเปิดก่อนโอเคสวยงามนะทุกคนมาขอเตรียมหน้าใส่จากพลาสติกพอละ เรียบร้อยฮะลงมานอนเรียบร้อยแล้วก็ ลูกเขาปล่อยมาฮะทุกคนปั้นหนึ่งทีฮะ 2,000 damage ทุกคนเป็นไงล่ะแล้วก็ตีธรรมดามา หรือต่อยมาหนึ่งทีนะทุกคน 200,000 damage นะก็ขอ ตีธรรมดาก่อน ตีธรรมดาก่อนแล้วกัน แล้วก็ต่อยธรรมดาไปใส่กาโร่โอเคแล้วก็เฉาะมาหนึ่งทีนะให้ปู่โชว์บ้างไงลมกดมาเหล็กวายุไซโคน รัวรัวบัตรแล้วก็ นั่นแหละลงมานอนเรียบร้อยฮะทุกคนแล้วก็มาสาดน้ำหินต่อ มึงโอเค ตามแผนเลยนะเนี่ยแล้วก็หมัดเอาจริงนี่ไงเรียบร้อยนะคนผิดฉากเรียบร้อยนะ โอเคทุกคนนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะทุกคนถึงแม้ว่าจะทดสอบได้แค่5หรือ6คนนี่แหละแต่ก็เท่านี้แหละฮะทุกคน งั้นนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณนะชมผม